สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต๊ะ นารากร อดีตผู้ประกาศข่าวช่อง 7 อำลาโต๊ะข่าวอยู่คนเดียวที่เหนือ หากพูดถึงผู้ประกาศข่าวหญิงในไทย หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีหลาย ๆ ชื่อที่ปรากฏเข้ามาในหัวของท่าน แต่หากพูดถึงผู้ประกาศข่าวหญิงมากประสบการณ์ในไทย หนึ่งในชื่อที่ท่านนึกถึงก็อาจจะมีชื่อของนารากร ติยายนแวบเข้ามาในหัว ผู้ประกาศข่าวหญิงวัย 57 ปีคนนี้ เคยฝากผลงานไว้กับสถานีโทรทัศน์และสำนักข่าวหลายแห่งในไทยมาแล้วนับไม่ถ้วน เจ้าตัวได้รับรางวัลการันตีความสามารถมากมาย อาทิรางวัลจากนิตยสารประจำปี 2545 รางวัลจากนิตยสารกุลสตรีประจำปี 2544 รางวัลผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยม 2552 จากนิตยสารทีวีพูล ผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมจากรางวัลนาฏราชครั้งที่ 2 2553 จากรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสี ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ยึดติดในชื่อเสียง ขอใช้ชีวิตแบบสงบบ้านที่เชียงใหม่ โดยอยู่กับสุนัขน่ารักน่ารักหลายตัว แถมเธอยังดูสดใสขึ้นมากแม้อายุเข้าเลข 5 แล้วก็ตาม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ